ค่ะพบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ วันนี้เช้านี้ก็มาอยู่กับพี่ทัพไทย แล้วก็พี่ดอกเหมยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้คุณยายเล่า ให้ฟังแล้วกันเนาะเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเนาะค่ะ คุยเลยจ้ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะได้ให้พ่อทัพไทยเขากลับสุรินทร์นะคะ เพราะว่าย้ายเจ้าของใหม่ให้เจ้าของใหม่แล้วค่ะ เพราะว่าไปอยู่กับคนรวยเขานะคะ ไม่ลำบากทัพไทยไม่ได้ไปลากไม้นะคะ ทัพไทยไปอยู่ ศูนย์โค้ชนะคะ ไปสุรินทร์เพราะว่าเราเลี้ยงไม่ไหวเราคนน้อยนะคะ ก็เลยต้องให้ทัพไทยไปต้องเราปล่อยทัพไทย
สู้แรงไม่ไหวแล้ว
เขาแบกภาระไม่ไหวนะคะ เนี่ยก็เหนื่อยมากเนาะสองตายายเนาะก็เลย
ดอกเหมยด้วยเนาะดอกเหมยด้วยเนาะ
ดอกเหมยด้วยค่ะ ดอกเหมยด้วยค่ะ แต่วันนี้ดอกเหมยยังไม่ได้ไปนะคะ ไปแต่พ่อทัพไทยจ้ะวันนี้ไปแต่พ่อทัพไทยไปสุรินทร์จ้ะ
ไปอยู่ศูนย์โคชนะคะ
ไปอยู่สุรินทร์ไปสู่ศูนย์โค้ชนะคะ ไม่ลำบากพ่อทัพไทยไปสบายไปอยู่กับคนเขารวยนะคะ ไม่ได้ไปลากไม้ลากอะไรหรอกค่ะ สบายใจได้จะไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเราเอาเขาไว้ไม่ได้ เราไม่มีควานแล้วก็เราก็ติดหนี้ติดสินเขาเราจำเป็นนะคะ ต้องให้พระทัพไทยต้องปล่อยทัพไทยไปให้ คนที่เขารักจริง ๆนะคะ ก็เลยให้ไปเลยจ้ะ จ้ะอย่างนั้นแหละเนาะ เลยบอกพ่อพ่อแม่แม่เดี๋ยวจะว่าทำไมไม่บอกไม่กล่าวบ้าง
ใช่ค่ะก็มาแจ้งให้ฟัง
ตอนนี้ก็ประมาณสัก หน่อยก็เอาขึ้นรถแล้วค่ะเพราะทัพไทยจะกลับสุรินทร์แล้วนะคะ
อยู่บ้านเราแล้ว
ของยายลีแล้วนะคะจะไปเป็นของเจ้าใหม่แล้วอยู่ศูนย์โค้ชนะคะ
อยู่ศูนย์โคชศึกษา
ขอบพระคุณมากๆทุกท่านที่เอ็นดูทัพไทยมาตลอดนะคะขอบคุณมากๆเลยทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่ช่วยเหลือเรามาตลอดนะคะ ตอนนี้เราก็อยากจะแบ่งเบาภาระอยากขอบคุณมากๆพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณหลายๆจ้ะ จะได้เอาพ่อพายขึ้นรถแล้วค่ะ
สองเชือกแรกนะคะสองเชือกแรกนะคะ ไป อยู่ที่สุรินทร์เนาะนะคะ
ทั้งสองเชือก
ทั้งสองเชือกนะคะ ดอกเหมยทับไทยนะคะ
ดอกเหมยกับทัพไทยนะคะ
ด้วยความที่
ค่ะมันจำเป็น
แบกภาระไม่ไหวแล้ว
จ้ะขอให้ปล่อยให้เบาบ้าง
ก็เลยมาแจ้งให้แม่ๆทุกๆท่านฟังนะคะได้รับทราบเนาะ
ที่เห็นนั่นแหละค่ะจ้าขอบคุณมากมาก
คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ตัดสินใจได้ดีที่สุดแล้วเนาะก็คือต้องปล่อย ให้ผู้ใหญ่ใจดีคนรวยเขามาเอาไปอยู่ด้วยให้ ความสุขความสบายไปนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ศูนย์โคตรเรานี่แหละค่ะ
คิดถึงก็จะไปเล่น
คิดถึงก็
ไปเยี่ยมหาเขาเพราะเราอยู่
ไปเยี่ยมได้นะคะอยู่ที่บ้านตากลางนะคะ ไปทั้งดอกเหมยแล้วก็ไปทั้งทัพไทยเลย
เพราะหนี้สินเราจ้ะเราติดหนี้ติดสินเยอะเราแบกภาระไม่ไหวนะจ๊ะก็เลยต้องให้เขาไปอยู่ทั้งกับดอกเหมยด้วยแต่ไปคนละวันนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้เราก็ดูแลแค่สี่เชือกจ้ะ
แค่สีเชือกนะคะ ก็ตอนนี้ก็
มากๆนะที่เมตตา
มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ นี่ค่ะก็
ถ้าเอาไว้ก็ไม่ได้ค่ะ
ดูแววตาของพ่อพาย
ตกมันมานี่ เขามีความสุข
น่าจะ มีความสุขมากเลยนะคะ
มากก็อยู่กับคนรวยเขานะคะ
จะได้อยู่กับคนรวยแล้วนะคะพ่อพายของเรา
ไม่อดไม่อยากถึงโค้ดค่ะ
ถ้าเกิดคิดถึงก็คงไปหาที่บ้านตะกลางก็เจอแล้วนะคะก็
ไปก็เห็นทัพไทยเหมือนเดิมเขาอยู่ตะกลางแก่หมู่บ้านช้างนะคะ
อยู่ กับเจ้าของคนใหม่นะคะ ท่านใจดีแล้วก็ท่าน รวยทรัพย์สินนะคะ ก็จะดูแลพ่อพายได้อย่างดีรวมถึงน้องดอกเหมยของเรา ก็มาให้ผู้ใหญ่ใจดีได้รับทราบกันแล้วกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะที่จะเห็นน้องทัพไทยแล้วก็น้องดอกเหมยด้วยนะคะ
สุดท้ายของทัพไทย
แต่ก็จะไปคนละวันนะคะสำหรับดอกเหมยก็จะไป อีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะเอาพ่อพายไปก่อนแล้วกันเนาะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปเป็นความทรงจำดีๆนะคะ ระหว่างพ่อพายทัพไทยแล้วก็ครอบครัวน้องใบเตยแฟมิลี่แล้วกันค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ก็มาส่งทางให้พ่อพายเลยแล้วกันนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อพ่อพายไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็ให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็ขอให้เขา สุขภาพแข็งแรงนะทัพไทยเด้อนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นคลิปสั้นๆ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องใบเตยแฟมิลี่ให้ด้วยแล้วกันนะคะ
อยู่ไหนล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาก็ไปเอามาสิแล้วมา